เดี๋ยวจะหาว่าสายแบนอวย สายแบนขี้คุยขี้โม้ ไม่ได้อวยนะ
ไม่ได้อวยนะ
สวัสดีครับผมอดิศักดิ์สืบเทพนะครับ สายแบนในตำนานที่พี่ๆน้องๆรู้จักกันนะครับเป็นนักแข่งหมายเลขแปดร้อยครับสังกัดทีม เอ็ม เอส พี Continental Racing Team นะครับ ครับซึ่งวันนี้นะครับรถที่ผมทำได้ทำการทดสอบนะครับใส่ยาง ContiRoad จะเป็น เอ็กซ์ เอส อาร์ เก้าร้อย และ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ ครับผมวันนี้มีโอกาสได้มาทดสอบนะครับเป็นยางตัวใหม่ของ Continental ContiRoad วันนี้ผมแบ่งการทดสอบเป็นสองลักษณะนะครับก็คือมีผิวแห้งแล้วก็ผิวเปียกถนนเปียกแล้วกันซึ่ง ก่อนที่เราจะไปทดสอบกันเนี่ยครับผมได้ศึกษามาระยะหนึ่งแล้วว่ายาง ContiRoad ตัวนี้เนี่ยมันมีการผสมของเนื้อซิลิก้าที่มีการปรับเปลี่ยนให้ดียิ่งขึ้นนะครับ ตอนที่แรกนะครับตอนทำในขับขี่ในพื้นเปียกผมก็ได้ให้ทีมงานได้เตรียมนะครับโดยการสาดน้ำโดยการเทน้ำนะครับแล้วก็ได้ทำการทดสอบโดยการใช้การทำเอทลิงโดยการ โหนรถเข่าเช็ดพื้นนะครับแล้วก็มีการยกล้อ นะครับแล้วก็ที่ประทับใจมากที่สุดนะครับผมไม่คิดว่ายาง ContiRoad ตัวนี้จะเอาเอาอยู่ก็คือการทำ stoppie หรือการเบรกหน้าแรงๆนะครับแล้วล้อหลังยกขึ้นมาซึ่งผมไม่ไม่คิดว่ามันเอาอยู่อ่ะผมไม่เคยเจอยางที่แบบว่าทำในน้ำแล้วเอาอยู่ปกติถ้าผมทำในยางที่แบบว่าอื่นๆทั่วไปไม่บอกว่ายางอะไรแล้วกันนะครับมันเอาไม่อยู่ แม่เจ้า มันอยู่ มันอยู่ครับแล้วไม่ใช่อยู่แบบ ธรรมดานะอยู่แบบล้อผมลอยขึ้นระดับสูงมากนะครับโดยที่ล้อหน้าไม่กระดิกเลยนะครับ พอเสร็จจากการทดสอบจากถนนเปียกผมไม่ได้มีการพักรถผมขี่ลงเข้าไปในแท็กเลยเพื่อการทำการทดสอบถนนถนนแห้งครับ ยางผมขนาดยางที่ผมเปียกอยู่ซึ่งออกจากถนนเปียกเมื่อกี้เนี่ยแล้วลงเข้าไปในแท็กเลยนะครับในตามหลักแล้วมันต้องมีอาการสักเล็กน้อยในการดริฟนะครับก็คือลื่นแต่พอผมได้เข้าไปในแท็กแล้วนะผมได้ขี่ทำความเร็วนะครับอาจจะไม่ได้เร็วมากแต่ระดับปานกลางนะครับไม่แสดงอาการดริฟให้ผมได้เห็นเลยนะครับแล้วทำให้เราเริ่มมีความมั่นใจยิ่งขึ้นว่าเฮ้ยเราสามารถที่จะทำความเร็วได้เรื่อยๆทำความเร็วได้เรื่อยๆจนผมได้เข้าโค้งได้ทดสอบการโหนรถเข้าโค้งเข่าเช็ดพื้นนะครับในการทดสอบนะครับทั้ง พื้นเปียกและพื้นแห้งนะครับ ในการควบคุม control นะครับ ในการเลี้ยวองศาเลี้ยวนะครับ ทุกอย่างผมทำเหมือนกันหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะพื้น เปียกหรือพื้นแห้งนะครับ องศาในการเลี้ยวในการพับรถง่ายมากนะครับ ตอนที่ที่ผม test เนี่ยมันเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ ในการควบคุมนะครับ มันไม่ได้ถ้าเกิดว่ายางที่มันใหญ่เกินไปแล้วรู้กันอยู่แล้วว่ามันจะดึงรถในการพับรถยากนะครับ ซึ่งในสภาวะที่มันไม่ปกติฝนเปียกเนี่ยแน่นอนว่าเราต้องค่อนข้างระวัง แล้วก็ไม่กล้าที่จะพับรถนะครับ แต่ในการทดสอบในครั้งนี้ผมถือว่าผมให้ผ่านนะครับ ถือว่าดีมากเลย ContiRoad ตัวนี้นะครับ ผมยืนยันเลยว่าดีมากนะครับ น่าเอา ไม่ได้อวยนะ แต่ผมว่าน่าเอา ผมเป็นคนที่ขี่รถ มาเยอะนะครับ มาเยอะมาก แล้วก็ได้ใช้ยางหลาย ๆ ยี่ห้อ แต่ไม่ไม่เอ่ยว่ายี่ห้ออะไรดีกว่านะครับ เพิ่งมาเจอยางตัวนี้ที่ราคาแบบ ไม่ถึงหมื่นอ่ะ คนไทยซื้อได้ จับต้องได้ แล้วแม่งคุ้ม น่าเอาอ่ะ น่าเอา ไม่ได้อวย แต่ผมพูดความจริง อยากให้อยากให้ไป ไปลองดูดีกว่านะครับ พูดไปเดี๋ยวหาว่าสายแบนแม่งพูดอวยหรือเปล่าวะ อยู่ในสังกัดคอนติอะไรเงี้ยอวยหรือเปล่า ผมไม่ได้อวยนะครับ ไปลองดูแล้วจะรู้ โอเคนะครับ สวัสดีครับ